มาห่างหายไปนานนะครับ หลังจากติดดำวันนี้ผมก็จะมาสุ่มแพ็กกระต่ายกาแล็กซี่กันนั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดย้อมแมวอีกแล้วนะครับ <laughs> เกมนี้ขยันจริงเนาะซึ่งของในตู้จะมีประมาณนี้นะ ซึ่งผมจะเอาแค่ชุดกระต่ายกับ skin ปืนนี้นะ เพราะว่าก็ดูเพจผมเอาอะครับมันคิดว่าพอไหมล่ะก็ไม่น่าพอนะครับเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะก็นี่ผมมีตั๋วฟรีด้วยนะมา ไป เรียบร้อยครับ เฮ้ย ให้หน่อยก็ได้นะจริงๆอุ้ย ไปโอ้โห อ่ะก็ยังดีครับ <laughs> คืออยากได้ชุดไงแม่งตกใจนึกว่าออก อุ้ย อุ้ย อือหือ <laughs> เออ อ่ะถือว่าดวงดีแล้วกันครับนานๆนี้ผมจะได้2ชิ้นติดถึงจะไม่ใช่ของที่ต้องการก็เถอะ เรียบร้อยนะครับโอเคมา พอไหมไม่รู้ แลกปืนก่อนเลย เรียบร้อยฮะโอเคดูดิพอไหมโอ้โหไม่พออีก โอเคพอโอ้โหขาดอันเดียวกูจะรู้อ่ะ โอ้ยผมละเหนื่อยจริงๆ <laughs> ยังขาดอันเดียวให้กูอีก โอเคก็ได้มาแล้วนะชุดนี้นะครับ แม่งเอาเพชรกูไปซะเยอะเลยนะก็หมดเท่าไหร่เดี๋ยวเครื่องเหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ยกูละท้อจริงๆ